นี่คือรายการ อีโปโตบ้านเพื่อน เดี๋ยว โอ้โหได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่เราจะทำการย้ายไก่งวงข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ
เอานานๆเลยนะพี่นะไปลงได้นะ
นานลง อีกตัวนึง ที่มองมา
โอ้
อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญด้านไก่งวงนะ
ตัวนี้มาจากเหนือเลยนะครับ
โอ้ย
ส่งมาจากเหนือเลยนะครับ
เอาเรื่องนะฮะ
หมุนไปเอาให้หมด
เหลืออีก3ตัว เราไม่ได้ เราจะย้ายไก่งวงเข้าป่านะฮะ
พี่โกต้องมาต้อนฝั่งนี้ถึงจะมันฝั่งนู้นมันเละตรงมันเละ
ต้อนมาทางนี้
ไปไล่ฝั่งนู้นก่อน
ต้อนมาฝั่งนี้
ต้อนให้มันออกมาทางนี้
ไป ให้หลบทางก่อนหลบทางก่อน ไปพี่มังหลบไล่ก่อน หลบไล่ให้ไปนู่น
ไปเหลืออีก3ตัว
3ตัว นะครับท่านผู้ชม มีการย้ายไก่งวงของเราครับ แบบบ้านๆนะฮะ คือการต้อนไก่งวงเข้ามา นอกจาก ขนขาดได้เทะหมดเลยนะ
มันไม่อยู่เลย
เอาทีเดียว3เลยนะ
เอาแล้วมันไม่ได้สักตัวเนี่ย โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ตาย
เหลืออีก2ตัว
ไม่ได้สักตัวเลย
ไอ้หนูดันสาวไปที่เดียว เอาไป ไปนอกไป ไปนอกไปนอก ไปที่มันแคบเกินไป
มีคืนแล้ว ล็อกเลยแบบนี้ ใช่อย่างนั้นใช่แล้วนะ เป็นแล้วตัวนั้นใช่แล้ว ยังตัวนึงเลยบอก มันไปดี ไปดีใช่เลยมั้ย
อย่าล็อก
นี้แล้วมั้ง
ไป
เพราะหนูเอาตัวนึงมาอย่างตัวนึง เพราะมันหายแล้วอะ
ไล่มาไล่มา
เอาเล่นหอบ
เอาฝั่งนู้นครับไปก่อน
นี่คือ ไก่งวงตัวเป็นๆเลยนะครับ น้ำหนักประมาณ9โลได้ เราจะ นำมาประกอบอาหารในวันขอบคุณพระเจ้าด้วย <laughs> ไม่ใช่ครับผมเอาไปปล่อยฝั่งโน้น
เดี๋ยวไป
ทำพิธีมอบไก่งวงเข้าป่าแล้ว ไม่บินด้วย
ตัวนี้มันห่วงไข่มันเด้ เอาไปบอกมันยังไป ไปหัวอีกตัวนึง
เล็กตัว อ๋อ
ไล่ของมุ้ง ออกกำลัง จบ
ไอ้ที่ จับไปแล้วนั้นคือตัวผู้นะฮะ อันนี้คือตัวเมียนะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ
อันนี้ตัวเมีย
ไก่งวง จะเป็นยังไงไม่เคยกินได้แค่
สัตว์ขึ้นทอมว่ะ
ดูนะฮะ ปล่อยแล้วก็จะไปอยู่ตามป่านะ มันก็อาจจะ โอเคนะครับ ภารกิจจับไก่งวง ย้ายคอกนะฮะ เอาเรื่องครับผม สวัสดีครับ